ก่อนจะเข้าคลิปนะครับ ไปพักชมโฆษณากันสักครู่นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อขายรหัส เจ็ดบาปหรือจะเป็น line rangers นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมมาซื้อขายกันในนี้ได้เลยนะครับ ในเพจ แอล ดี โอ Shop นะครับ นี่ก็จะมานี้เลยนะครับ มีทั้งอินุยาฉะหรือตัวแสงมืดหรืออะไรก็ตามครับ มารอติดตามชมกันได้นะครับ แล้วก็จะมีเจ็ดบาปนะครับป๋าแสงนะครับ นี่ป๋าแสงหกทับหกนะครับ แล้วก็จะมี ไอ ดี โคโลโบพูกาโลนะครับ นี่ สามารถมาเลือกชมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ หรือจะในช่องคอมเมนต์นั่นแหละครับ มาครับ เรามาอัปเกรดเป็นขั้นสูงสุดกันเลยดีกว่า หรืออัพเป็น ultra นั่นแหละครับ อัพไปเลยนะครับ เนี่ย นี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจัดยับ max เลยนะครับ จับยัดไปเลยนะครับ นี่ ยัดไปเลย ยัดไปเลยนะครับ ให้มัน max สองร้อยสี่สิบ เนี่ย คลิปนี้นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะครับว่า ตรงที่ผมอัดนะครับ มันไม่เก็บเสียงนะครับ ผมไม่มีตรงที่กัดเก็บเสียงนะครับ มา อ่ากี่ตัวแล้วสิบห้าตัวนะครับ ตัวนี้ มาครับก็ max เป็นที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> max สองร้อยสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมหาวัตถุดิบยัดก่อนนะครับ กบดำผมก็จะเหลือประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับ น่าจะได้ max อีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ แต่ผมจะรอดูโคโลโบหน้าเดือนธันวาเลยนะ เดี๋ยวใกล้จะถึงโคโลโบเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับ ว่าจะได้อะไรหรือเปล่า ว่าจะเป็นโคโลโบไหนนะครับ มา นี่ครับวัตถุดิบผมมีอยู่แล้ว อ่าเอาเจ็ดดาวดีกว่าครับ ตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับ พอไหมเนี่ย โอเคครับ น่าจะพออยู่ <coughs> เดี๋ยวผมจะไปเล่น พี วี พี ให้ดูนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกเทคนิคในการ พี วี พี อย่างคลิปหลายๆคลิปนะครับ ว่าทำยังไงนะครับสำหรับรหัสผมนะ โอเคครับ มาแม็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดู skill กันก่อนนะครับ เจ้าตัวชากะครับ ชื่อเต็มก็ผู้เป็นอิสระที่สุดในในสวรรค์ชากะ นี่ครับ เป็นสายไหวพริบนะครับ จุดยืนอยู่ที่อ่า สองร้อยยี่สิบครับ ยืนใกล้นะครับ ก็ไม่ใกล้นะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ เป็นจุดยืนที่ลำบากนะครับ ทำอะไรก็ลำบากครับ อ่า พลังโจมตีนะครับ นี่ล่ะ พลังโจมตีกายนะครับ เก้าแสนนะครับ นี่ แล้วก็เลือดนะครับ แปดล้านนะครับ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เจ้าตัวเอลินผมยังเยอะกว่านะครับ ไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับ อ่า นี่ครับ skill ที่หนึ่งครับ buff โล่เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ ยกเลิกด้านลบของพรรคพวกครับ หรือพวก debuff ต่างๆนั่นแหละครับ skill ที่สองครับ ปรับมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกในของตัวเกมเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเล่นมานะ ให้จาก skill ที่ไม่ทะลุนะครับ เป็น skill ทะลุอมตะได้นะครับ อ่า แล้วก็ยกเลิก buff แล้วก็เปลี่ยนแสงเป็นไร้ธาตุนะครับ เป็นนามธรรมนะครับ skill นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ skill ส่วนนะครับ ความสามารถ ultra นะครับ buff กลุ่มนะครับ ก็ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ถ้ามีสองตัวขึ้นไปก็จะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ โอเคครับ skill hyper ก็ลอบสังหารนะครับ คล้ายๆอ่า เจ้าตัวอ่า ไม่รู้ว่าคล้ายๆตัวเจ้าตัวอ่าเอเลนไหมนะครับ เอเลนร่างแรกครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปใส่เกียร์กันเลยนะครับ ผมขอหาเกียร์ก่อนนะ อ่า ตอนนี้ไม่มีเกียร์ว่างเลย เดี๋ยวผมขอเอาเป็น ชิ้นนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ผมไม่น่าจะได้ใช้นะครับ เจ้าตัวธนู เนี่ยจับยัดไปเลยครับ เนี่ยนะครับ ผมว่าเกียร์ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์ rare แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันปรับผมผมเล่นได้ตั้งแต่ <coughs> โอ้ย เจ็บคอนะครับ เป็นหวัดนะครับ ยังไม่หายนะครับ อ่า เกียร์ตัวนี้ผมว่ามันน่าจะ rare แล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ตั้งแต่ อ่า กิลเลต ตัวเก่านะครับ ตั้งแต่ให้มันตีหลายๆตัวให้เลือกตีได้ ตั้งแต่ฟารูนั่นแหละครับ ถ้าใครเล่นทันนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ช่องกลางผมขอเป็นเกียร์นี้นะครับ ผมไม่มีเกียร์แล้วตอนนี้ มีอะไรก็ใช้ใช้ไปนะครับ ผมไม่น่าจะได้ใช้นะ ชิ้นนี้ จับจัดไปเลยนะครับ โอเคครับว่ามีลดแร่นะครับ อย่างน้อยผมว่าผมน่าจะลดสักสองจุดนะครับผมถึงจะปล่อยตัวได้นะครับแต่ก็น่าจะลำบากนะ เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปนะครับหาเกียร์มาอัพนะครับ นี่ โอเคครับมาแม็กแล้ว เดี๋ยวผมจะยังไม่ข้ามขีดกำจัดขีดจำกัดนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ความสามารถอ่า เจ็ดดาวของเกียร์เจ็ดดาวครับเพราะว่ามันคนละสายนะครับเนี่ย รถแรกเหลืออยู่พันสี่ครับตอนนี้เดี๋ยวผมหาอีกชิ้นนะ อ่าผมจำได้ว่าผมมีกระดิ่งเหลืออยู่อันนึงครับยังไม่ได้อัพนะนี่ไง เดี๋ยวผมอัพเกรดเลื่อนเป็นหกดาวให้ดูกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับนี่อัพไปเลย วันนี้เออเดี๋ยวผมลืมบอกครับวันนี้วันเสาร์นะครับเพิ่มทุกอย่างครับ ไปครับขอลดแร่เยอะๆอ่า สี่จุดสอง นะครับ ค่าตันผมจำไม่ได้ว่ามันน่าจะห้านะครับโอ้พอใช้ได้อยู่นะครับผมไม่รีนะครับ เพชรหายากครับ คำนวณกันดีนี้ครับว่าจะใช้เพชรอะไรนะครับ ผมอัพอัพเลยนะ มา โอเคครับมา max แล้ว เนี่ยครับก็ max เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ลดแรกอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับก็ไม่เป็นไรครับ ใส่เลยนะครับ โอเคครับก็ status ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ นี่ ลบ skill อะไรก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเกียร์มีแค่นี้นะครับก็ใช้ใช้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหามาเพิ่มนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลืมบอกครับว่า skill หนึ่งและ skill สอง cooldown เท่าไหร่นะครับนี่ skill หนึ่ง เจ็ดวินะครับก็ไวอยู่นะครับ เป็น skill ที่เราไม่ต้องการนะครับเราต้องการ damage นะ skill สองก็เก้าวินะครับน่าจะปกตินะครับ โอเคครับ มา เดี๋ยวเราไปดูใน พี วี พี กันดูเลยนะครับว่า มันจะโหดไหมครับ นะมันจะมาแบกกับเอมิเลียไหมนะครับเดี๋ยวผมจะปั้นเอมิเลียขึ้น hyper แล้วผมว่า โอเคครับ อ่าแร่มันเหลืออยู่พันหนึ่งนะครับผมลืมบอก อ่าครับมาเดี๋ยวผมไปตุตีตี พี วี พี ให้ดูกันเลยนะครับว่า จะใช้งานดีหรือเปล่านะครับโอเค อ่าผมอัดคลิปที่ ครึ่งคลิปแรกครับผมอัดวันเสาร์นะครับตอนนี้วันอาทิตย์แล้วนะมันก็เพิ่งรีลีกมาใหม่นะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวหาลีหาลีหาลีกันเลย อ่าทีมนี้นะครับมาพอดีนะครับเจอธาตุไฟ เรามาดูกันนะครับว่าชากะจะเอาอยู่ไหมนะครับ โอเค แร่นะครับใช้อยู่เท่าไหร่ครับจากพันหนึ่งครับเข้ามาในเกมเหลืออยู่หกร้อยนะครับก็ไม่เยอะนะครับ โอเคครับมา บับไปครับ ดูครับดาวินชีก๊อปนะครับ อ่าครับรหัสผมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ ว่ารหัสผมนะครับอ่าแพ้นะครับมีอยู่ สามสี่ ตัวหลักๆนะครับหรือ สามสี่ สายหลักๆครับ ตัวแรกครับดาวินชีนะครับสายอ่ารหัสผมแพ้นะ แล้วก็ตัวที่สองครับตัวบินนะครับ นี่คือข้อห้ามของป้ายเหลืองครับห้ามไปตีนะครับพวกตัวนี้นะครับ อ่ามีอ่าดาวินชีนะครับตัวแรกแล้วก็ตัวบินตัวบินนี่ห้ามเด็ดขาดนะครับมันบินมาถ้าบินถึงป้อมเรานะครับ โอ้ตีทีเดียวป้อมแตกครับบอกไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะสายไหนครับตัวบินสายไวพริบ ก็ตามนะครับก็ตีทีเดียวป้อมแตกได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่า ตัวแรกก็เอ้ยอ่าคนแรกก็ชนะง่ายอยู่นะครับ อ่าทีมนี้นะครับ โอ้ผมมันมีม็อบมา อ่าแล้วก็ความสามารถอ่า อ่าพีชีพนะครับพวกพีชีพนะครับมันจะทีมผมก็แพ้นะครับแล้วก็แพ้พวกแสงมืดตัวถึกๆนะครับถ้าได้ยื้อนี่ทีมป้ายเหลืองจะแพ้ครับแพ้พวกคอมโบนะครับ <coughs> มาเรามาดูทีมที่สองครับ ดูนะครับดูชากะนะครับมา ชากะออกมาแล้วครับปึ๊บทีนี้ก็ค่อนข้างจะน่าจะสบายนะครับปึ๊บ buff นะครับจิ้มไปหายครับ ดูครับ buff โล่ครับ buff มาแล้ว จิ้มไหมจิ้มโอ้ โอ้โดนขัด skill ครับ จิ้มไหมนะครับ จิ้มนะครับหายครับหายหายหายครับ ติดดีแล้วนะครับ พวกตัวเก่า ผมจะจะเอา damage เป็นสามธาตุนะก็อย่างที่บอกไปนะครับ ดูครับ ทีมผมมีแต่สายไปพริบนะยังไม่มีสายว่องไว มาตีป้อมแรงสักตัว ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆอัดไปนะครับ ขอแค่ชนะก็พอนะ อ่าสำหรับใครนะครับที่อยาก add ไอ ดี เกมผมมานะครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับว่า ไอ ดี อะไรนะ <coughs> ว้าย ปล่อยตัวไปครับนี่ครับตัวแบกตัวหนึ่งผมนะดาวินชีนะ เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่ามันจะ หมดเดือนนี้ไปมันจะยังพอใช้ได้อยู่ไหมนะครับ แรงของผมนะครับอ่าไม่ใช่ดิลีกของผมนะครับก็อยู่ประมาณนะ ป้ายเหลืองผมก็จบอยู่ประมาณอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆเหมือนเดิมนะครับว่าอยู่ประมาณเงินหนึ่งครับไม่ก็ทองสามนะครับประมาณนี้นะขึ้นมากกว่านั้นไม่ได้นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็จบอยู่เงินหนึ่งนะไม่มีเวลาเล่นครับถ้าดันน่าจะจบอยู่เพชรสามอยู่นะครับเฮ้ยไม่ใช่เพชรสามดิอ่าทองสามนะครับ อ่า นี่ครับใครอยาก add มานะครับก็ add มาได้นะครับนี่ ไอ ดี เกมนะครับนี่ add กันมาได้เลยนะครับนี่ แต่ผมคงจะไม่ได้รับทุกคนนะถ้าใครเจอผมผมก็น่าจะรับอยู่นะครับ มาผมเอาผมเล่นให้ดูอีกสักตาสองตานะครับ มา เนี่ยดาวินชีแต่ถ้าเป็นดาวินชีอย่างนี้ไหวอยู่นะครับนี่ตัวตัวรอบข้างไม่โหดเลยนะครับนี่ ก็ตีไปกันนะครับเล่นสายเหลืองต้องอดทนครับจะทำอะไรก็อดทนนะ อ่า ปล่อยตัวไปครับ โอ้ครับออกมาแล้วปึ๊บน่าจะสบายครับกดออโต้ไปเลยดีกว่า ฉีดไปครับไม่ต้องคิดอะไรมาก ปึ๊บ ข้อเสียมันก็คืออ่าแร่เยอะกับอ่าตียืนใกล้นี่แหละครับ ถ้าถ้ายืนสักอ่าเท่าเอมิเลียเนี่ยก็น่าจะดีอยู่ครับ ดีเลยล่ะไม่ใช่จะดีดีเลยล่ะครับ แต่ก็มาสะสมไว้ก่อนนะครับอ่าเหตุผลหลักๆนะครับที่ผมปั้นอ่าเจ้าตัวชากะนะครับก็เพราะ ป้ายเหลืองผมมัน ตัวไม่ค่อยมีนะครับผมเพิ่งกลับมาเล่นอย่างที่ผมบอกไว้ในช่วงตอนมาทำคลิปกลับมาทำคลิปใหม่ๆนะครับว่าตัวผมไม่ค่อยมีครับมีก็มีแต่ตัวพวกเก่าๆนะครับอย่างพวกนี้นะครับนี่ แต่ก่อนโหดอยู่นะครับพวกนี้เนี่ย ตัวนี้ก็ยังโหดอยู่ครับนี่กับเอเลนกับ รีวายนะครับนี่อย่างนี้ก็พอใช้ได้นะครับแต่ นี่ครับวัตถุดิบตัวนี้ผมหายากค่อนข้างยากครับนี่พวกธาตุนี่ครับมันหาค่อนข้างยากนะจะทำอะไรก็ นานๆจะทำตัวทีนะครับ มาเดี๋ยวผมขอตีให้ดูอีกสักครั้งนะครับ นี่ มาทีมนี้ครับเจอชากะแล้วก็เจอแจ็คนะครับมาเดี๋ยวเราเอาชากะฆ่าแจ็คกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้อยู่ไหมนะครับเดี๋ยวผมเอาเอมิเลียฆ่าชากะคืนนะครับ เป็นห่วงโซ่เป็นวัฏจักรไป มาเราเฉียวมาก๊อปแจ็คมาหน่อย ปึ๊บไม่โอ้ติดอยู่นะครับดูครับฉีดครับ ฉีดครับหายครับ น่าจะสบายอยู่นะครับ ฉีดไปครับ อ่าเดี๋ยวผม ดูก่อนนะครับว่าจะ ยังไงนะครับเดี๋ยวน่าจะมีคลิปสุ่มมาอีกอยู่นะครับ น่าจะช่วงไปปลายเดือนนะครับ ดูครับดูครับดูโดดนะครับดูด แรงต่ำก็แบบนี้ครับ skill อะไรก็โดนง่ายนะแรงต่ำเกียร์ผมก็ไม่ค่อยโหดนะ สายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โดดครับโดดโดดดูครับโดด โดดอย่างเดียวครับ ถ้ามีเกียร์ดีกว่านี้น่าจะลดแร่ได้เยอะกว่านี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปปรับเปลี่ยนเกียร์พวกเอมิเลียด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าป้ายเหลืองครับผมแนะนำนะครับพวกตัวใช้แร่นะครับประมาณห้าหกร้อยนะครับพอดีนะครับพยายามปรับเกียร์ให้ตัวเราใช้แร่ประมาณห้าหกร้อยนะครับประมาณนี้จะพอดีนะครับ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาไปประกอบการตัดสินใจได้นะครับสำหรับใครนะครับที่สุ่มได้นะครับ นี่ ทั้ง skill หนึ่งและก็ skill สองครับ แต่ผมว่ามีอาการตายง่ายหน่อยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ในช่อง ข้อความกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย